พระงั่งอยุธยามีพาราไหมครับ ต้องดูนะครับ
อะไรอะไร
พระงั่ง
เดี๋ยว อธิบายก่อนหยิบพระชัยมา ไม่รู้จัก พระชัยอยุธยานั่นเก่งมากนู่นองค์นู้น <laughs> มาโต นู่นองค์เล็กๆนี่ องค์ข้างใน สบายแล้วกู <laughs> เอาทำพระกูโทษดี นั่นแหละองค์นี้จับเล็กๆเล็กๆนี่เล็กๆนั่นน่ะที่ล้มอ่ะโอ้โหที่ล้มเมื่อกี้ ไม่รู้เรื่องเลย สบายแล้ว วัดท่าพระจันทร์เออองค์นี้แหละ เขาบอกแล้วว่าเวลาที่เรา <coughs> เช่าพระเนี่ย เอ่อถึงเวลาเนี่ย นะก็ ขายไปเถอะ <laughs> อันเราอันตรธานไปเนี่ยนะ นะทรัพย์สินมันก็ลดลงไปประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ <laughs> มูลค่าทรัพย์สิน อ้าวมาดู ถ้าอันนี้ของพี่อ่ะเขาเรียกว่าพระอะไรนะพระงั่งใช่ไหม งั่งอยุธยา แบบนี้หรือเปล่าพี่ตอบผมมา ผมเจอคนเยอะมากบอกว่าแบบนี้คือ พระงั่ง หรือว่างั่ง นะคนเรียกแบบนี้เป็นงั่งเยอะมาก นะถ้าใช่ตอบก่อนเดี๋ยวผมจะได้อธิบายให้ฟังว่าบางครั้งพี่อาจจะเข้าใจผิดนะอันนี้นะนี่นะแบบนี้นะ
ใช่ไหมคะพี่ก้องแบบนี้หรือเปล่าที่พี่มี
ใช่ป่ะแบบนี้ป่ะ
แบบนี้ไหมคะ
ใช่ป่ะ ถ้าใช่บอกด้วยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ผมเจอเยอะมากเลยเขาบอกว่าพระงั่งอยุธยา
องค์เล็กกว่านี้ครับ แต่ลักษณะเหมือนกันครับ
โอเค อ่ะ องค์เล็กองค์ใหญ่อย่าได้นะองค์เล็กองค์ใหญ่ไม่เป็นไรองค์นี้เขาจะมีใหญ่ มีเล็กมีหมดเลยนะแต่สิ่งที่สำคัญพี่ชาย แบบนี้เขาเรียกพระชัยอยุธยา เขาเรียกพระชัยนะพระชัย จริงๆแล้วเป็นพระ เป็นพระทรงเครื่องนะเป็นพระพิมพ์เทิดทรงเครื่องสมัยอยุธยาซึ่งแบบนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่อย่างที่พี่เข้าใจอันนี้คือพระพุทธนะแล้วเป็นพระพุทธนะเป็นพิมพ์ทรงเทิดนะแล้วก็เป็นปางแบบทรงเครื่องนะครับเนาะสมัยอยุธยา แบบนี้ไม่ใช่งั่งนะครับพี่เนาะอันนี้ขอขออนุญาตเนาะแบบนี้เช่าหากันแต่ไม่แพงองค์เล็กแบบนี้สมบูรณ์ก็หลักพันนะครับไม่ได้ไม่ได้สูงนะเพราะนั้นอันนี้อธิบายให้พี่เข้าใจถ้างั่งจะเป็นอีกแบบหนึ่งพี่สมัยก่อนเราไปตามวัดนะเดี๋ยวนี้ก็ยังเจอนะหลายๆวัดนะที่เป็นแผงใหญ่ๆแล้วก็บรรจุไว้ตามแผงไม้เยอะๆอย่างนั้นน่ะนะเนาะ นั่นนะครับ สร้างเยอะอยู่